สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เช้านี้ พามาตัดกิ่งมะยมปักชำ ซึ่งเราเคยทำไปละ ตัดใต้ข้อ นี่ ตัดแล้วก็ทิ่มลงดินเลยนะจ๊ะ มะยมก็ตัดกิ่งปักชำได้ อันนี้ที่เห็นแตกยอดอ่อนๆนี่คือติดรากเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตัดอย่างงี้เอาใบออกให้หมดเลยไม่ต้องเสียดายเอาใบไปทำปุ๋ย ปลูกไว้กินใบอ่อนกินยอดอ่อนๆ นี่เอาไปผัดใส่ไข่ก็ได้ พี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกินส่งมาให้เราดู ตัดไปนะจ๊ะแล้วก็ทิ่มเลย จิ้มไปเง่นี่เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดอ่อนออกมา ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปเขาก็จะงอกจะแตกมาใส่ปุ๋ยให้แน่หนาหน่อยนะจ๊ะ โตเร็วๆนะ นี่ปลูกไว้ในกระถางก็ได้น้อยหนา กระถาง22นิ้วก็ได้กินลูกนะจ๊ะ ดูแลดีๆเถอะพวกไม้ผลในกระถาง ยังไงก็ได้กิน เอาถั่ว เดี๋ยวหาเดี๋ยวจับเลื้อย เดี๋ยวตัดก่อนมีอีกหลาย กิ่ง นะ ตัดใต้ข้อเอาข้อให้จมดินเลย หนึ่งเดี๋ยวก่อน คือหลายคนที่ตัด ยอดมะยมไปปักชำติดหลายคนแล้ว แต่บางคนก็ไม่ติดนะ เราถึงบอกว่ามันขึ้นอยู่กับดิน ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป กิ่งพันธุ์ มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน มีอยู่สองปัจจัยนี่แหละ สมมติกิ่งพันธุ์สมบูรณ์หมดเลย3กิ่งเนี้ยแต่ดินเป็นกรดเป็นด่างปักเท่าไหร่มันก็ไม่ติดหรอก <laughs> ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ ของกิ่งพันธุ์และความสมบูรณ์ของดิน ไหนดูซิ มาหลังบ้านนะจ๊ะเธอ อันนี้หลังบ้าน นี่เดี๋ยวเราก็จะตัด ขี้เหล็กเอาใบไปหมักทำ น้ำหมัก กำจัดแมลง ขี้เหล็กใบน้อยหนา2ตัวเนี่ยผสมกันนะเอาไปหมักมันสามารถช่วย ฆ่าปลวกได้ กำจัดแมลงได้ แล้วเราก็จะมีพวก น้ำหมักที่ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินมันจะต้องมีอยู่เนี่ย พวกน้ำหมักเราไม่ต้องไปใช้ ไอ้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องไปใช้สารเคมี ไม่ต้องเลย หมักเอง มันช่วยได้ต้นไม้เราก็งามเห็นไหมน่ะ ฮะ เราเป็นเกษตรอินทรีย์ไง เพราะฉะนั้นถ้า ใครที่ มีพวกพืชอย่างเงี้ยพวกพืช ผักขมๆนี่อันนี้พืชผักขมๆเนี่ยนานชาวเวยพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักให้มา แล้วก็ตัดกิ่งปักชำขยายไปเรื่อยๆ เอาไว้ทำน้ำหมักไล่แมลง ตัวเนี้ยพืชผักขมๆอ่ะบำรุงพืชได้ด้วยนะ พืชมันก็จะเขียวๆเห็นป่ะ มีใครเคยเห็นคนที่เขาเอา ยา พวกยาหมดอายุยาพวกยาขมๆทุกชนิดอ่ะ ยาต้านการอักเสบยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ยาฆ่าเชื้อไวรัสยาแก้หวัด พวกยาพวกเนี้ย พวกขมๆเนี่ยเอาไปละลายน้ำ แล้วก็ผสมน้ำ เอามารดราด ช่วย เหมือนคนป่วยนะก็ต้องกินยาใช่ปะ คนป่วยก็ต้องไปหาหมอกินยา หมอก็จะให้ยามาและยามก็จะขมขม ต้นไม้ก็เช่นกันต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิต เขามีป่วยเจ็บป่วยได้ เขามีอาการเจ็บป่วยเหมือนคนเป๊ะเลย กินอาหารก็เหมือนเราอ่ะ ธาตุอาหารอย่างเงี้ย มา ตัดไปแล้วก็ไปทิ่ม ปลูก ตัดเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยตัด ริดไปให้หมดแล้วก็ทิ่มลงในดิน เราก็จะได้ มะยมเอาไว้ กินยอดอ่อน เอาใบอ่อนๆไปผัดใส่ไข่ก็ได้ พี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจส่งคลิปมาให้ดูโอ้ยเขาเอาใบยอดอ่อนๆไปผัดใส่ไข่น่ากินน่ากิน สวยงามไหม ใบเขียวสด ได้ฝนไปก็จะงามๆนี่แหละอันนี้ตัดไป ตะลิงปิงตัดอีกเขาจะได้เตี้ยๆแล้วเอาใบของเขานั้นมาหมกทำปุ๋ย ต้นตะลิงปิง เนี่ยพืชผักขมๆที่เราเคยบอกไว้ เอามาตัดแล้วก็ใส่หมกๆไว้เมื่อก่อนตะลิงปิงจะมี แมลงหวี่ขาวบินให้ว่อนเลย พอตัดไอเนี่ยหมกทำปุ๋ยแมลงหวี่ขาวหายหมดหายเกลี้ยงเลย ใครที่ตามคลิปเราก็จะรู้ สวยงามดีจริงๆ เขียวสดงดงามนะ ต้นยอเขาออกจากกำแพงนะแล้วเขาก็ไม่ยอมตายด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะตัดใบขี้เหล็กไปละ ไปเอาไปหมักทำปุ๋ย เนี่ยกำมังเนี่ยเราจะต้องเอามาวางไว้เพื่อที่จะได้ใส่ น้ำหมัก ตักน้ำหมัก เศษอาหารตักน้ำหมัก ผลไม้เอามาใส่อย่างละหนึ่งกระบวย <laughs> หนึ่งขันเนี่ยอย่างละหนึ่งแล้วว่าคน รดราดเลยนี่รดราด เอาไปรดราดโอ้ยต้นไม้เราก็จะเขียว ยิ่งได้ฝนยิ่งเขียวเลยนะสุขภาพดีไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี เห็นปะ เดี๋ยวนั่งริดตรงนี้ดีกว่าหรือไง คือนั่งริด ใบออก เอาไปจิ้มที่อื่นก็ได้ ปลูกในกระถางอ่ะ ไปดีกว่าหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ถึงเราจะเจ็บตามีปัญหาเคืองตาเราก็ต้องทำมาหากินเราเคยพูดอยู่เสมอว่าวันใดวันหนึ่ง ถ้าเรา มีปัญหาสุขภาพเราก็หยุดทำแค่นั้นเอง คือมีปัญหาสุขภาพแบบทำแล้วมันยิ่งเสียสุขภาพเราก็จะเลิก ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอแต่นี่ยังพอทำได้อยู่ และเราก็เคยพูดไว้ถ้าเราไม่ลงคลิปเราก็ไม่ได้เงิน คลิปทุกคลิปของเราที่อัดลงไปเนี่ยเราได้เงินเหรียญมันขึ้นก็เป็นการสะสมเหรียญ คนที่ เปิดช่อง YouTube เพื่อเปิดสร้างรายได้ก็ต้องขยันหน่อยนะจ๊ะเรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูให้ดีๆ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงนั่นคือกฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูที่ต้องผ่านกฎและเปิดสร้างรายได้ได้ ทำไปเรื่อยๆเถอะ สะสมเหรียญ พอครบ100 เหรียญเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเรา นะจ๊ะ จะเอาแค่นี้พอแค่นี้ดีไหมหรือว่าจะพาชมสวนดี นู่นเห็นนี่ ยายค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะยาย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้แม่นี่ขาไม่ค่อยมีแรงแต่สู้นะดู เห็นไหมก้าวทีละก้าว ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนั้นของน้องเอ แม่จะเดินระวังแม่จะเป็นคนที่เดิน ระวังทุกฝีก้าว เพราะแม่เคยเดินแล้วล้มหงายหลังไปเลย ตอนนั้นเรากับอาเฮียก็ช่วยกัน ยกแม่ขึ้นมาโอ้ยแม่เห็นตัวเล็กๆก็หนักเหมือนกันนะ ให้ดูแค่นี้กว่าเนาะ นะ เพราะว่าเราก็เพิ่งถ่ายไปไอ้นั่นยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดใบไม้ เขียวดี เขียวสดชื่น คนรักการปลูกนะเวลาลงสวนมันจะมีความสุข <laughs> จริงๆ คือจะมีความสุขกับการได้ลงสวนเนี่ย คือเดินแล้วเห็นนู่นเห็นนี่แล้วอุ้ยชีวิตมีความสุข <laughs> เห็นเขียวๆไม่ได้ เดี๋ยวเราไปตัดแล้วนะ เราเคยทำคลิปไปแล้วตัดพวกกิ่ง มะยมปักชำ เคยทำไปแล้ว เอาให้ครบ10 นาทีแล้วกัน ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน <coughs> ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอันนี้ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เดี๋ยวเราก็ต้องเอาขึ้นปกคลิปนะ เนี่ยฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์โอ้ยขึ้นปกคลิปสวยมากเลยเดี๋ยวไปเก็บไอ้นู่นก่อน <laughs> เห็นไหม คุณณัฐวุฒิให้มาเราก็ขยายได้ไม่รู้จบ เดี๋ยวเราก็เลี้ยงจนเป็นนี่เลย เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไปโรยโรยหวานๆไว้ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยทุกคน สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่ของแท้นะจ๊ะ ไปละ แค่นี้นะ